อยากโดนช้อนแกง
จะไปหาอย่างเจ็ด
อยากโดนแกงแล้วไปจูบโผล่โรงพยาบาลโอ้ย <laughs>
สวัสดีครับรายการอีสานเซียนหากินครับมือนี่สิพามาจูดถุงแก๊สครับจูดถุงแก๊สเคยพอว่าถุงแก๊ส แทนตัวนี้นะครับ แทนการ มีครับมีมีแนวจูดอยู่ครับ
คู่น้องกูบอกว่าไปคู่น้อง
นี่ครับ แทนการเคยจูดบ้างเล็กนี่นะครับและดังแห้งนะครับผม มือนี้นะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็น จุดถุงแก๊ส จุดถุงแก๊ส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 
อุ้ย คุณแก้เบิดล่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเขาสิบอกว่าเขาเอาอย่างใส่ในนี่นะครับเป็นอย่างถุงมันคือโพงขึ้นนะฮะ
เฮ็ดพอ
นะครับบ่ได้มีแต่แก๊สเฉยๆนะครับ เราจะมีน้ำ
เอา
เข้ามาตัน น้ำครับน้ำน้ำซื่อๆ เอาใส่ครับนี่ ก้อยงา เคยเห็นบ่ปู บ่เคยเห็นบ่ครับแต่ว่าดังแห้งเลยปู
อุ้ยบ่อยากฟัง
ออกมาถุงหนึ่ง
เฮาสิขี่รถเข้าเมืองงั้น
ถือให้แน่ถือให้แน่
บ่บ่ถือ
ถือก่อนมันบ่ได้ดังแห้งขนาดนั้น
ฮือเพิ่นว่ามันดังแฮงเฮาบ่ฟังแต่บังแก๊สเฮาก็พอแฮงล่ะ
ดังซุ่มซื่อๆซุ่ม
ซุ่มมันล่ะฮือเฮาสิไปพุ่นพุ่นเฮาสิไปพุ่น
ถือกล้องดีๆ นะครับ
เฮาสิไปพุ่นก่อนเพิ่นตั้งกล้องไว้โลด
เออจังสีตั้ง
<laughs>
เอาสนวนอยู่ว่ะ
เอาสนวนอยู่บ่
สนวนบ่ครับสนวนบ่
ฮะ
สนวนบ่ครับผม
บ่ใส่
มันบ่ใช่มันสิเอาหยังจุดมันยังสิใจไฟได้วัน สิจุดแนวไหนยังสิแตก อันตัวนี้พี่จุดให้มันล่ามๆไปหานี่มันก็สิบ่ดีครับ ฮะ
<laughs> จักสิจุดแบบใดอู้
มันสิจุดแนวไหน
<laughs>
เอาตัวนี้เอาเอาตัวนี้จุดให้มันไฟไปแล้วไปหามันมันบ่ได้บ่นี่
เดี๋ยวครับเห็นมันอันนี้กันโอ้ยเตะถึงวัน
เอานี่จุดให้มันแล่นไฟแล่นไหลไปหามันก็สิพอดีก็
โอ้ได้ครับได้คืออยู่
ดีดีก็กันตัวเอาเออนั่นวางใกล้ๆมันบ่มีขีดไฟเลยขีดไฟบ่แห้งเฮ้ย
เฮ้ย <laughs> จักพามาเฮ็ดอิหยังบุ แฮ่งเสียงดังบัด
มันสิดังทำใดก็มันนะ
เอามาเอาของมากล้องนะนะ
อู้
ยาน <laughs> ผู้ยานกัน
ก็ย้านเนาะ สิเบิ่งบ่น้อผู้ท่าเบิ่ง <laughs> ผู้ย้านก็แฮ่งย้านอยู่
นี่นะครับ แก๊สนะครับเขาเติมน้ำเข้าไปนะครับ
มันปวดแต่ต้น
ให้มันตึงก่อนนะครับผม
โอ้มันก็สิบ่คือจั่งเราอันนั้นถุงอันตอนนั้น
ถึงแล้วเอา
ที่ว่า เราเฮ็ดถุงตึงๆแล้วเราตบมันก็ดังแรงเนาะ
เอาจุดไกลๆแล้วจุดว่า
นี่นะครับ
ว้ายอยู่แต่นี่บ่เดี๋ยวป้า เดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ
เอาไก่ไฟเลยบ่นี่
แล้วถือมาหาอะไรมานี่ อันนั้นได้ได้ไป มันไหลไหลต่อไปไกลๆมันระเบิด มันฮอดบ่ให้ถอดถุงบ่ ตุ้ม คือบ่ตุ้มล่ะ คือบ่ตุ้มล่ะครับ มันฮอดถุงแล้วบ่ ตุ้ม คือนั่นตุ้มจ้ะ มันบ่คือเฟื่องบ่ ได้ผลได้ผลเลย เออ เออเออเออ ได้ผลได้ผล
แก้วครับแก้ว เบิ้งครับ นี่นะฮะ แก๊สก้อนนี้นะครับ นี่ที่เหลือนะครับนี่ ก้อนนี้เราสามารถเอากลับมาใส่ได้อีกนะฮะ
เอาแบบนี้เป็นอย่างละบุญกฐิน
บุญกฐินต้องแบบนี้ครับ
นี่เอาเส้นเก้าก็ได้
เป็นไดปู
ดีดีดี
<laughs>
ดีก็เสี้ยนบางก้อนนะ
ก็ดีก็เขาเขียนบังนะครับแล้วมันดัง
เอาเอาถุงนี่มันได้หลาก็มัดเอาเนาะ
มันดังแห้งแบบจน แห้งบ่
โอ้
ดังแห้งก็บังบ่ครับ
ดังดังกว่าดังกว่าอยู่มันเพราะว่ามันยืดได้มันยืดเดี๋ยว
ดังกระแทกบังกับกระแทกเนี้ย
เอาแล้ว
โห
เขาจะว่าปูตีเฮ็ดหยังอย่างกันเนาะ
เอาแล้วปู อ่า
พอแล้วจุด
เดี๋ยวเขาสิมีคลิปวิธีนะครับบอกนะครับ
จดจดว่าจดรอดทั้งหมดนั่นล่ะจดทั้งสองอันรอด
เดี๋ยวไปจุดธงดี น้ำนะครับนี่มันหยังน้ำ ผู้ใดเบิ่งคลิปจบเดี๋ยวผมจะไปอัดคลิป นะครับบอกนะครับว่า เฮ็ดแบบใดแบบใดนะครับ ข้างในจะมีออกซิเจนก่อนนะครับพอตึงแบบนี้นะครับจุดได้เลยแล้วก็มีก้อนแก๊สกับเติมน้ำเข้าไป ก่อนนั้น มีออกซิเจนนะครับ ไปก่อนนะครับผมจะไม่อยู่นะ ผมจะ